โมเมนต์สุดน่ารัก อั้มพัชราภา บังเอิญเจอลูกๆชมพู่ครั้งแรก น่ารักอบอุ่นสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยากับน็อตวิสรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์ที่ตอนนี้มีทายาทสามคน ลูกชายฝาแฝดน้องสายฟ้า น้องพายุ และลูกสาวคนเล็กน้องแอบิเกล หรือน้องเกล บอกเลยว่าทั้งสามคนตอนนี้ขึ้นแทนเป็นซุปตาตัวน้อย ที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ช่วงนี้ฮอตไม่ไหวแล้วล่าสุดซุปตาสาวอั้มพัชราภาได้บังเอิญเจอลูกๆของชมพู่ อย่างน้องพายุ น้องเกล ครั้งแรก ได้เห็นโมเมนต์สุดน่ารักด้วย โดย Facebook อั้มพัชราภาชัยเชื้อแฟนคลับ ได้นำภาพมาโพสต์ลงโซเชียล พร้อมกับระบุข้อความว่า เมื่อวันนี้พี่อั้มบังเอิญเจอน้องพายุ ขอป้าอั้มอุ้มหน่อย ท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์ชมโมเมนต์น่ารักเป็นจำนวนมาก ยุแอบเขินนะ น่ารักจังเลย โดนเรียกป้าอ้ำซะแล้ว